สวัสดีครับพี่น้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อยสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะ
สวัสดีพี่น้อยนะคะท่านผู้ชม เจอกันครั้งแรกนะคะฝันแม่น
พี่น้อยฝันแม่น ครับ
พี่น้อยสวัสดี
บ่ค่ะ
ฝันแม่นครับ
ครับ
ค่ะ
โอ้ถึงมาหอดเกือบพอท่าน
ฝันแม่นเพิ่นเป็น
มาตามจักเทื่อแล้วบ่แอม
ครับเพิ่นเป็นลูกหลานพญานาคตัวครับนี่
ค่ะ
โอ้
ครับเพิ่นบ่มีลูกเพิ่นก็ไปขอลูกกับปู่พญานาค
อืม
เป็นเชื้อสายทางเดียวกันครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
หน้าขี้หน่อยป่ะครับ
นาคีปู่ศรีสุโธเฮานี่ล่ะครับ
ครับ
บ่ได้ลูกก็เลยไป
ครับผม
ค่ะอยากได้
ขอน้ำปู่น้ำย่า
ได้แหละผู้หญิงผู้ชายก็อยากได้ผู้หญิง
โอ้
เพิ่นให้บ่ล่ะแม่
ไปขอแล้วได้
เพิ่นก็ให้บักเถิก
โอ้พี่น้อย
บ่บัดนี้
<laughs> เพิ่นก็ให้มาอยู่นะครับ
เพิ่นก็ให้มาอยู่
ครับ
จ้ะ
ครับ
ค่ะ เมื่อคืนนี่ฝัน เอาเล่าได้ได้นี่
เอาเล่าเลยครับเล่าเลยครับ
เอ้าพี่น้อยฝันบ่จ้าฝันว่าจั่งใด
ฝันว่ามีผู้เฒ่าผู้ชายมานอนนำ
ค่ะ
ครับ
ประมาณ70ปีน่ะผู้เฒ่านั่นว่าซั่นซะ
ค่ะผู้เฒ่า
หัวครับ
วันนี้เพิ่นว่า คันให้ป้านอนนำนี่ป้าสิให้อยู่2,000เพิ่นว่าเอากระเป๋ามาว่าซั่น
ค่ะ
ครับ
ข้อยก็อยากลองอยู่ผู้เฒ่าข้อยว่า
<laughs> ครับ
เพิ่นก็เลยโอ้ย เอาเงินให้2,000มันก็เลยเขียนเด็กให้ คันใจอยากได้จะซื้อตัวนี้เพิ่มเด้อเอาตัวนี้เพิ่มเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นเขียนให้นั่น92
92
92กับ7เท่าไหร่เนาะ73บ่ เพิ่นให้ซ้ำนี้
92ก็ตรงกันกับ
92กับ 73เพิ่นว่า
เลขพญานาคแต่ว่าหั้งกลับตัว
แม่น92 เด้อเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้เงินนั่น2,000
อัน อืม
อืม
อันผู้เฒ่านั่นผู้เฒ่าผู้ชายนั่น
ครับ
ค่ะ
อันเขาว่าอันป้าพ่อใหญ่จะจักปี
ค่ะ
ข้อยนั่น80ปีแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
ให้นอนนำแหน่เพิ่นว่าเออนอนก็นอนข้อยเด้อว่า สิลองผู้เฒ่าเบิ่งก่อนหน้าข้อยว่า
ครับ แน่นอนนำกันเลยบ่ครับบาดนี้
ได้นอน
ครับ
แต่ว่าเขาว่ามันสิออกเลขตัวเก่าบ่
ค่ะ
เลขผู้เฒ่าก็เก่าเนาะ
ครับ
ค่ะ
มัน
เก้าหยังล่ะครับ
90เก่าอยู่แล้วเนาะของคนตายแม่นบ่ล่ะ
909 โอ้คนตายบ่ครับนี่ผู้เฒ่านี่
ตาย แม่น
รู้จักกันบ่ครับกะว่า
ผู้ บ่รู้จักกันแต่ว่าหากกัน
จักมาแต่ไสก็บ่รู้แหล้วเนาะครับ
จักมาแต่ไสก็บ่รู้แต่ว่าหากเพิ่นว่าเพิ่นอยากมานอนนำผู้เฒ่าผู้นั้นน่ะเป็นคนมีเงินว่าซั่นซะในความฝันนั่น
อืมป๋า
ป๋า
ครับ
เป็นคนมีเงินเพิ่นก็แต่งตัวดูดีแหน่บ่สมว่า80ปีหั้นนะเพิ่นว่าพ่อใหญ่จะจักปี80โอ้ก็ว่า
ครับ ครับ
บัดนี้ให้ป๋านอนนำแหน่เพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
ป๋าสิให้อยู่ดอก2,000เพิ่นว่า
ครับ
อืม
เพิ่นก็เลยจกเงินให้อัน2,000
ครับ
เพิ่นก็เขียนเลขให้พร้อมคันเจ้าอยากได้เพิ่มจะเอาตัวนี้เด้อเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็เขียน
โอ้ให้เป็นโตเลยบ่ค่ะ
เพิ่นให้เป็นตัวอยู่ได้
ครับบาดนี้
เพิ่นให้
ให้เป็นโตมาแล้วเป็นโต29บ่ครับ
จ้ะ
29 92 29
92เพิ่นว่า
992
ค่ะ
บาดนี้ปู่พญานาคมาหาวังอาทิตย์ก่อนนี่พอดีเจ๊ตังเพิ่นมากำลังมาครับมาติดตาม
ค่ะ
เว้ารายละเอียดสู่เจ๊ตังกับพี่บุญธรรมฟังหน่อยครับ พี่บุญธรรมนำโชคครับ
เว้าสู่ฟังแหน่ค่ะมาครั้งแรกแหมค่ะพี่น้อย
ครับ
<laughs>
ฝาก FC แหน่
ครับ
ค่ะ อัน ฝันว่าเพิ่นมาเกี่ยวมาอันนี้ล่ะพญานาคเพราะว่า ตั้งแต่หนูไปขอมาน่ะมาเกี่ยวตลอดวนเวียนตลอด
ค่ะ
เกี่ยวโต
ฝันเกี่ยวเห็นตลอดพญานาคนั่น ลางเทื่อเพิ่นก็บอกเลข
ครับ
บอกเป็นตัวเลขจังซี่นะ
อืม
อันพญานาคนั่น
บางเทื่อก็มาเล่นซื่อๆบางเทื่อก็มาบอกบ่ค่ะ
ลางเทื่อก็มาเล่นซื่อๆลางเทื่อก็มาบอกคันทุกข์คันยากหลายก็เพิ่นก็บอกเป็นตัวเลขลางเทื่อก็
อืม
เออ
บอกปู่อยู่เรือนนี่ซื้อเอา
ครับ
เคยถูกนำเพิ่นจักเทื่อละค่ะ
เคย ห่วยถูกหลายเทื่ออยู่ได้
ถูกหลายเทื่อครับเพิ่นบอกตัวใดก็คือครับที่มาเกี่ยวโตนี่คนเป็นตัวเลขนี่
สามเท่าไหร่วะ
นี่ค่ะ
350
เพิ่นบอก
350
กับ92
อืม
เพิ่นให้
350กับ92นี่ครับ
แม่น
ตัวมา ใหม่ล่าสุดนี่ครับ
350 29
แม่น29 แม่น
2992กลับกันนะคะเนาะ
ครับ
กลับกัน
พี่น้องก็กลับเอาเนาะ
ค่ะ
9229กลับ
อย่าลืมไปกลับนะคะ 350กับ9229บ่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ ค่ะพี่น้องฟังฟังพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นก็บอกแม่นอยู่ได้อันปู่พญานาค
ค่ะ แม่นจะไดค่ะเพิ่นเคยให้เป็นตัวแบบนี้บ่
เพิ่นเคยให้เป็นโต องค์ปู่นี่
ให้แบบใดส่วนมากเพิ่นสิมาเว้า
ส่วนมากเพิ่นสิเขียนใส่มือข้างซ้ายเป็นตัวเลขให้คันอยากได้
เขียนใส่ฝ่ามือเลยบ่ค่ะ
หนู แม่นเขียนใส่ฝ่ามือหนูถือผ้านี่ถือประจำลางเทื่อก็บอกหมู่
ค่ะ
เดี๋ยวเป็นย่างๆเข้าไปใกล้กล้องเด้อ
เฒ่าซ้ายนั่นก็ยังบ่ค่อยบอกเพิ่นได้อันเฒ่าซ้ายเพิ่นถือลอตเตอรี่
อ๋อผู้ใดเขาเจ้าถูกลอตเตอรี่เลยอ๋อบอกเขาเจ้าจนถูกลอตเตอรี่พู้นน่ะ
คนอยู่บ้านนี่ล่ะจ้ะ จ้ะมีปู่อยู่เรือนนี่ถือ 3ใบอาทิตย์เบิ่งหั่น
รางวัลใดค่ะ รางวัลหยัง
กับ นั่นก็บ่อันนี้ดอกรางวัลเท่าไรบ่นี่
แต่ว่าบ่แม่นว่ารางวัลใหญ่บ่แม่นรางวัลที่หนึ่งเนาะ
แม่น แม่น
นะคะก็แต่ว่าถือว่าบอกแล้วได้
ก็ว่าถูกแม่นก็ได้อยู่
เพิ่นมาโปรดภายหลายเทื่อแล้วบ่ค่ะพี่น้อย
จ้ะ
ส่วนมากนี่เพิ่นสิมาในลักษณะแบบใดอยากมาช่วยอยากมา อันนั้นบ่
เพิ่นมา ซอยมาแบบเกี่ยวๆเวียนๆมาบอกนั่นบอกอันมาเกี่ยวมาฮักมาหอมมาอันนี้เฟือน้ำตนน้ำโตจังซี้นะ
พี่น้อยนี่ก็คือว่าคล้ายๆกับว่ามีความรู้สึกว่าเรานี่คือเป็นลูกหลานเพิ่นอยู่แล้วแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ ถ้าฝันเห็นเพิ่นนี่ สิมีโชคมีดวงมีอันนั้นอันนี้คือมาบ่ถูกอันหนึ่งก็ถูกแนวหนึ่งจังซี้นะ อัน
สิมีโชคบ่
พญานาค สิมีโชค
ค่ะ
ลางเทื่อก็ได้เลขแหน่ลางเทื่อก็มีนั่นมีนี่เข้ามาพี่น้องมาจั่งซี้
มีแนว
อ๋อ
นะคันเพิ่นมามาเกี่ยวแม่น
มีแนวให้ได้เงินเนาะครับเนาะ
โชคแนวอื่นก็มี
ครับผม
แม่น
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ลางเทื่อก็มีการมีงานเข้ามาคันเพิ่นมาจั่งซี้
ครับ
พญานาค
เอาลองเบิ่งครับ
เพราะว่าอันพวกเจ้าสิมานี่ข้อยยังฝันว่าเพิ่นมาเกี่ยวเมื่อคืนนี่ ปานคือเคยเห็นแท้ก็ว่าเห็นอยู่อันวัดอันนี้
ค่ะ
วัด หน้าหม้องเข้าไปนี่หม้องพญานาคนี่
วัด
ค่ะ
วัดปากโดมนี่
ปากโดม วัดปากโดม
จ้ะ
อืม
อำเภอพิบูล
แม่น
จังหวัดอุบลราชธานีครับ
จังว่าเขาว่าคือเคยเห็นแท้เคยเห็นเพิ่นถ่ายรูปอยู่หั้น
ค่ะ
อันที่ปู่เพิ่นอัน หน้าอันนั้นปู่เพิ่นน่ะหน้ารูปปั้นปู่เพิ่นนั่นน่ะ
อืม แสดงว่าพี่น้อยเพิ่นมีจิตสัมผัสถึงปู่ถึงย่าได้
ครับ
จ้ะ
แล้วแบบว่าสมมุติว่าบางเทื่อคล้ายๆกับว่าถ้าโชคลาภเพิ่นก็สิบ่มาให้มาบอกเป็นโตแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ ลางเทื่อจ่มว่าโอ้คือทุกข์คือยากแท้
เพิ่นก็ช่วยบ่บัดนี้
จั่งซี้เพิ่นก็ช่วย เพิ่น
อ๋อ
ครับ
ก็เขียนเลขให้ก็ลางเทื่อก็ไปถือซื้อเลขใต้ดินจั่งซี้นะลางเทื่อก็บอกพ่อใหญ่ซื้อลอตเตอรี่เพิ่นก็ถูกแต่
มันสิมีเซนส์ในเจ้าของเลยบ่พี่น้อยรึจั่งใด
จ้ะ จักบอกบ่ถูกแต่ว่าหากคันว่าคิดว่าอันนี้เพิ่นก็สิมาเกี่ยวมาเวียนดอก
สิมีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวเลขโชคลาภเลยอ่ะพี่น้องย้ำตัวเลขพี่น้อยย้ำตัวเลขให้หน่อยค่ะ
แม่น จ้ะ
งวดนี้เนาะพี่น้อยเนาะ
จ้ะงวดนี้
หันมาครับหันเลยมาเลยครับ
หา
อ่ะลืมเขียนวันที่ตัวนี้พี่น้อง
บ่ได้
อ๋อ
350กับ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของพี่น้อยครับลูกหลานพญานาคล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ350 350ครับแล้วก็2929ครับ2992อย่าลืมกลับกันนำจักหน่อยเนาะครับท่านผู้ชมงวดวันที่2พฤษภาคมพศ2567ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับพี่น้อยครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อยานเพิ่งไปไสครับ FC มื้อนี้ครับบ่าวแอมเราทงได้เดินทางไปทำบุญมาครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ